กัน ไปกันอีกหนึ่งประเด็นที่บลิงชาวไทยและบลิงทั่วโลกนะครับกำลังให้ความสนใจเลยคุณผู้ชม แล้วก็จับตาดูกันโอ้โหทุกแบบว่าฝีก้าวเลย กับกรณีของสี่สาววง BLACKPINK นะฮะว่าตกลงแล้วจะเซ็นสัญญาต่อกับต้นสังกัดค่าย YG Entertainment หรือเปล่า หลังจากที่สัญญาได้สิ้นสุดลงตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการนำเสนอข่าวออกมาโอ้โหออกมาเป็นระลอกเลยว่ามีการพูดคุยกันอยู่ YG เองก็ยืนยันตลอดว่าอยู่ในการพูดคุยมีการพูดคุยกันอยู่ยังไม่มีบทสรุปนะครับแต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้มันกลายเป็นที่ฮือฮาขึ้นมาหลังจากที่สื่อเกาหลีใต้เนี่ยได้ออกมารายงานข่าวบอกว่า YG Entertainment และสี่สาว BLACKPINK ได้ทำการหารือแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการต่อสัญญาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะสรุปผลว่าจะทำสัญญาในลักษณะแยกค่ายไม่แยกวง
ก็คือยังมี BLACKPINK อยู่แต่คืออยู่สังกัดอื่นใดๆใช่ไหมฮะ
พร้อมกับรายงานข่าวว่ามี member เพียงคนเดียวนะครับที่ตัดสินใจเซ็นสัญญาต่อกับ YG นั่นก็คือโบรเซ่ส่วน 3 สมาชิกที่เหลือก็คือเจนนี่ จีซู แล้วก็ลิซ่าเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอของ YG แต่แสดงความสนใจที่จะขอทำกิจกรรมของวง BLACKPINK ต่อไปในอนาคตนะฮะขณะที่สื่อเกาหลีอีกสื่อก็ระบุว่าสัญญานี้สมาชิกวงที่อยู่นอกสังกัดจะโปรโมทกิจกรรมของ BLACKPINK เป็นเวลา 6 เดือนใน 1 ปี โดยเจนนี่ จีซู แล้วก็ลิซ่าเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการพิจารณาสัญญาที่จะถูกปรับใหม่ครั้งนี้จากทาง YG นั่นเองนะครับแล้วก็ตามรายงานยังระบุด้วยว่าการไม่ต่อสัญญากับ YG ครั้งนี้ทั้ง 3 สาวมีเส้นทางของตัวเองแล้วโดยจีซูอยากจะหันมารับงานแสดงมากขึ้น ด้านลิซ่าเองก็ได้รับข้อเสนอจากหลากหลายค่ายเลยซึ่งรายงานระบุว่าทั้งจีซูกับลิซ่าเลือกที่จะเซ็นสัญญากับบริษัทอื่นในเกาหลีใต้ส่วนทางเจนนี่ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมแต่อย่างใดอันนี้ก็คือสิ่งที่สื่อเกาหลีเขานำเสนอออกมานะฮะเมื่อวานนี้ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่สื่อกระพือข่าวออกไปในเกี่ยวกับเรื่องของ YG Entertainment นะครับทาง YG เองก็ได้ออกมาแถลงข่าวชี้แจงทันทีเลยโดยบอกว่าเรื่องการต่อสัญญากับ BLACKPINK ยังอยู่ระหว่างการเจรจาตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันอะไรได้ทั้งสิ้นซึ่งก็เป็นคำพูดเดิมที่ YG ได้พูดมาตลอดนะฮะในประเด็นที่มีข่าวนี้เนาะ โอ้ตั้งแต่ก่อนหมดสัญญาสิงหาแล้วก็มาจนถึงตอนนี้นะฮะก็ต้องรอติดตามกันสุดท้ายแล้วบทสรุปจะเป็นอย่างไรนะฮะ
หลายคนให้ความสนใจนะแต่มันก็ถ้าจะเป็นทางออกที่เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะที่จะบอกว่าอ่ะก็แล้วแต่แต่ละคนจะไปอยู่สังกัดอื่นแต่ถ้าสมมุติเป็นงานอ่ะภายในชื่อของ BLACKPINK เนี่ยก็อาจจะกลับมารวมตัวกันนะฮะก็1 ปี 6 เดือนใช่ไหมคือ
1 ปี 6
ใน1ปีเนี่ยจะมีแบบรวมวงกันประมาณ6เดือนก็อาจจะเป็นทัวร์คอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างนี้โปรเจกต์พิเศษไปนะฮะอันนี้ใดๆแล้วก็ต้องรอบทสรุปนะฮะรอข้อสรุปของทั้ง4สาว BLACKPINK นะฮะแต่ก็เชื่อว่าแฟนๆบลิงค์ชาวไทยก็น่าจะมีความหวังว่าวงเขาก็ยังอยู่นะอะไรอย่างนี้นะฮะ